สมิง คะเน นายเมื่อคลนานั้นสายควรที่จะ สงสารเนแต่สองนอองค์อละไทยแล้วก็เมื่อตาตาเอาจานลาย มันเขียนตีก็นายระวางทางเอิงเออเออเออเอิงเอยกลางทเวทแน่จังหน้า สมเพศก็แต่กันหานชาลีเธอต้องจากหน้ามนนะพระชนนะนะนี้ก็ดูช่างเป็นที่ สังเวชใจเอิงเออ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 เอิงเอยอีกทางอนุรังกายก็ล่วงโลยถูกพรามเนมันโบย ด้วยเรียววายเธอฟ้าเอาคำควรลามพี่ไร ชูชกแกก็ไม่มีความเมตตาแต่ว่ามี น้ำซ้ำแน่แกตี โดยหัว หวดแส ลงไป ควันขวัญฝีชาลีการหา นาตาดุสิตเสียวที่โดนไม้เรียว ที่เตือนตีเอิงเออเออเออเอิงเอยแต่มีน้ำซ้ำไม่ยามคำนอนอยู่ในดงดอน ในภัยสีนึกเวทเนตนาก็แต่กันหา ชาลีแงต้องเดินตามอีก ดงกันลันดานเอิงเออเออเออ เอิงเอยมายามเนเจ้าอยู่ กับแม่มาดสี เจ้าจงสุขขี กเกษมสารให้นอนเลิงลื่นและทุกคลื่นวานก็แต่ว่าบาทนี้มาละต้องทุก ลานโทมแน่เธอต้องอดอยากพ้นจากมารดา แน่ทั้งสองลา คืนโคมนะไม่มีวัน ละเลิง ชื่นอารมณ์ให้บวมละบอมแน่ทั้งอินทรีย์องโอ อง แต่พระบิดา เอาฉันออกมา บำเพ็ญทานแลในครั้งนี้ให้มันเจ็บจุกทั่วทุก ลาตี เขามาไอป้านี่ กับลูกบังเลยโองโอ โอง วันดวงจิตนะก็ของพระปีกแงตัวลง เนช่างมันคง จริงๆเอ้ยเขาไม่สงสารละกำฉันบางเลยฉันต้องเสวยก็แต่ประชน ละนาละทั้งสองพี่น้อง ต้องทนทุกข์นี้ไม่มี ความสุข และหันสา แนอเท้ากาลี ตาชี ชะลาแกก็มา แน่หลักจูงไปเอิงเออเออเอิงเอยมายามมืดข้ามยามสนทยางอเท้า ชราตะแกก็เกิน ต้นไม้ แกผูกเปนอนละพัก พอลางกายตะแก ก็หลับไหล ย สนิทดีองเออเออ โอ้ยแต่สองกุมาร ในนา ชารีกันแลหาเนทั้งสองสี ตาท้าเอาจานไร ใจ กาลีแน่มันมัดเอาไว้ที่ ว่าพื้นแผ่นดินดูมาลันทำได้ยังไม่สงสารเนทั้งสองเนกุมารต้องโศกแงทวินช่างใจโหดร้ายไอ้ใจ อันทะมินมันนำคิด ทวินทั้งสองแน่กุมารเอิงเออเออเออเอิงเอย